คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็จะพาไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อหลอยเด้อครับพี่น้อง พ่อหลอยเพิ่นกะมาเป็นสะพานบุญให้กับทางเก่ามาเชียร์ตั้งแต่งวดที่ออก 159เด้อครับผม พ่อกะจับให้อยู่พี่น้องเนาะสี่หางมี5995ครับ เพิ่นมาเป็นครั้งแรกกะเข้าเต็มๆเลยเด้อครับพี่น้องงวดนั้น ต่อมาเพิ่นก็มาเฉียดแต้มแน่หลุดแน่พี่น้องเนาะพ่อก็เลยว่าขอพักก่อนครับผม ก็เลยเบรกพอไปครับ แล้วก็พอดีสองงวดที่แล้ววังหันพอเพิ่นก็ส่งมาในไลน์เด้อครับผมเพิ่นคำนวณบัดนี้เพิ่นคำนวณเลขล่างครับพี่น้อง เลขล่างเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเพิ่นเขียนในกระดาษเนาะพี่น้องเนาะครับ เพิ่นส่งมาให้ซ่อมเบิ่งงวดวังหันก็เข้า10เต็มๆเลยครับพี่น้องครับ งวดนี้ก็เลยต้องขอให้พอมาเป็นสะพานบุญขึ้นเวทีส่งต่อแนวทางเลขล่าง ให้พี่น้อง FC ได้รับชมได้พิจารณาเป็นแนวทาง เพื่อได้โชคได้ลาภนำพ่อหลอยเด้อครับผมครับ ก่อนจะเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อหลอยแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อหลอยเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับพ่อครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลอยเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ บ่ได้ตามพ่อโดนแล้วครับผม ครับตั้งแต่งวดครั้งแรกที่ตามพ่อกับเขาเต็มๆเลยเนาะพ่อเนาะเลข
ครับ
ถ้าจำบ่ผิดน่าสิ59บ่พ่อ
ครับครับ
9559ครับพี่น้อง แล้วก็งวดต่อมาพ่อก็เฉียดจังใดเนี่ยพี่น้องครับ แล้วก็เลย <laughs> พ่อว่ากันงดไปก่อนครับผม
ครับ
บัดนี้มากลับคืนสู่เวทีเด้อครับพี่น้องพ่อก็อาจจะเป็นแนวทางเลขล่างให้เด้อครับพี่น้องบัดนี้ งวดวังหันก็ส่งมาในไลน์ครับพี่น้องบ่ทันได้เอาออกให้พี่น้องพ่อก็ว่าให้ซ่อมมังกรก็ได้ก็เข้า10เด้อครับพี่น้องครับผมบ่ต้องกลับพร้อมเลขพอ แต่ว่าจะมีประมาณ15 16หางเด้อครับผม เข้าสู่งวดบ่พอ
เอาทุกวันเลยครับ
ครับ เลขคำนวณอันนี้พ่อจะให้ตารางเด้อครับพี่น้องบัดนี้เรียนง่ายอยู่จับราง อันพออยู่นานบ่ครับนี่
โอ้อยู่หน้า
ครับเลี้ยงงัวอยู่ครับผม
ครับ
ฮ้อนบ่ครับพ่อ
ก็บ่ปานใดก็สิร่มๆจักหน่อยดีๆอยู่จักหน่อยอยู่
ครับ พ่อก็อยู่อุดรเนาะอยู่ทาง
ครับ
บ้านเดียวกันครับ
หนองหานครับ
ครับผม
ครับ
เขามาเชียร์กับอยู่ไซว่านครับใกล้กัน
ครับ
อัน เลขพอส่งมาให้นี่มีทั้งหมด 1 2 3
17หาง
17 หางครับผม
ครับเข้าทุกงวดครับเลขล่างอย่างเดียว
เข้าทุกงวดล่างอย่างเดียวครับ
ครับ
ก็พอดีพอมาหน้าด้วยครับผม ตำราอยู่เฮียนเนาะพอเนาะ <laughs> ครับ
ครับ
ตำราพอเอาไว้แต่ว่าพอก็ส่งมาให้กับเก่ามาเชื่อเลยล่ะ พอจำได้แต่ตัวเน้นๆเด้อครับผม ก็คือ เน้นๆตัวใดก็พอครับผม
59กับ05 ไป95กับ05
ครับผม 95กับ05นี่คือตัวเน้นล่างเด้อครับผม
ครับ
สำหรับตัวที่พอส่งมาให้อีก16หางนี่15หางนี่ เดี๋ยวแอดมินกับมาเชียร์จีอ่านให้ฟังเด้อครับผม ครับ กับนี่21 24 26 32 72 92ครับผม แล้วก็มี91 95นี่ตัวเน้นของพอเด้อครับ แล้วก็มา97 49 69แล้วก็89ครับหลักศูนย์ก็จะมี04 05นี่ก็พอเน้นเด้อครับผม05แล้วก็08 60 70ครับผม ทั้งหมด17หางพอส่งมาใน ไล่ให้กับเก่ามาเชียร์ครับผม ครับ แต่ว่าพอเน้นที่95กับ05เด้อครับ ครับ หมวดว่หันพอกับส่งมาครับ ก็ได้ ติด10แล้วครับพี่น้องเนาะบ่ต้องกลับพร้อมเลขพอ
ครับ
เข้ามาจากงวดแล้วครับพ่อนี่
ผู้ก็กันเต้าหายน้ำเชื่อมากอะว่าเพื่อนล่างกับเขาตลอดเนี่ย
ครับ เป็น
ผิดงวดเดียวเต้างวดอันไข่บนแล้วมันผิดงวดเดียวละ
มีอยู่17หางนี่พี่น้อง FC ก็ สามารถเอาไป ตัดก็ได้เด้อครับผม
ครับครับหมายความว่ามีอาจารย์ไหนเด็ดเก่ามากตัดออกเลยครับ
ครับ แต่ว่าพอนี่ได้ตัดบ่ครับพอหรือว่าเล่นหมดเลยหรือว่าเล่นแต่ตัวเน้น
เล่นแต่ตัวนี้เท่านั้นแล้ว
อ๋อ95กับ05เนี่ยบ่ครับ
ครับผม
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เลขมีติด9กับติด0แล้วก็ติด2ครับผม ถ้าเบิ่งไปแล้วนะครับ ก็
ครับ
พอก็เน้นที่95กับ05ได้อครับผมเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะเขียนให้ฟังเขียนให้ชมอีกทีนึงครับ ก็ลองเบิ่งแล้วพอเนาะนี่เป็นเลขล่าง
ครับ
ต้องมา ล้าน%ป่ะครับนี่
ครับผม
ล้าน%เด้อครับพี่น้อง มักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ครับ ในนี้ต้องมีเลขถูก ล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ้าขึ้นบนก็เป็นผลพลอยได้เด้อครับผม ก็มีขึ้นบนเนาะพ่อเนาะ
ก็มีบนล่างของมันใจดีก็ขึ้นทั้งบนทั้งล่างล่ะตัวที่นี่เนี่ยหลักก็คือล่างอย่างเดียว
ครับ จังใดก็ต้องมีให้เห็นในรางเด้อครับผม
ครับ
เอาพ่อครับผม มื้อนี้ลูกหลานกันจิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อหลายๆครับผมสำหรับแนวทางเหล็กรางครับพ่อ
ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นแนวทางของเลขพ่อหลอยเด้อครับ พ่อหลอยถ้าพี่น้อง FC จำได้ก็ ที่เพิ่นมาให้เลขบนเนาะพี่น้องเนาะ9559งวด น่าจะเป็นงวดวันที่17มกราครับผมครับพ่อก็ให้ เข้าเต็มๆเลยครับผม ครับ สำหรับ เพิ่นก็มาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เพิ่นก็มาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งก็เลย นำเสนอให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเด้อครับผม ครับเพื่อได้โชคได้ลาภ ครับฝากเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผม สำหรับพ่อหลอยนะพี่น้องเนาะ ครับเลขเพิ่นก็จะมี17หางก็ลองเอาไปตัดเบิ่งก็ได้เด้อครับผมแต่ว่า พอกะเน้นให้ก็มี05กับ95เด้อครับผมสำหรับเลขที่พอเน้นให้ ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นก็ ซ่อมเบิ่งงวดว่าหันเพิ่นก็เข้าอยู่ครับผมอยากให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งแนวทางเลขล่างนี่เด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผม งวดวันที่ 16 เมษายนสุผู้สุคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ